สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตกลางป่า แมท ภีรนีย์ตอบสถานะล่าสุดสงกรานต์หลังมีภาพว่อน แท้จริงแฟนอั้มมาก่อน ชีวิตกลางป่า แมท ภีรนีย์ตอบสถานะล่าสุดสงกรานต์หลังมีภาพว่อน แมท ภีรนีย์เคลียร์ครั้งแรก สนิทไฮโซโพกก่อนรู้จักกับสงกรานต์ขอบคุณครอบครัวเตชะณรงค์จับมือไม่เคยทิ้ง เรียกได้ว่าออกมาพูดครั้งแรกกับเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่โยงถึงว่าเป็นมือที่3ทำรักไฮโซโพกประธานวงกับอ้ำพัชราภาลมสำหรับสาวแมท ภีรนีย์คงไทย ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ในรายการ โดยบอกว่าอยากขอบคุณพี่สงกรานต์และครอบครัวที่ช่วยแก้ข่าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เคยทอดทิ้ง ไม่ว่าจะมีอะไรก็จับมือแมทไว้ตลอด เป็นสิ่งที่แมทซาบซึ้งในหัวใจมาตลอด ก็อยากจะขอบคุณจากหัวใจ กับพี่เขาตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลิกลากัน ยังคงเหมือนเดิม พี่เขายังคงเป็นกำลังใจให้แมทตัวแมทเองก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง รู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้เราทำอะไรก็ต้องโตขึ้น คิดให้มากๆขึ้นกว่านี้ ต้องมีสติให้มากกว่านี้ ทุกคนให้กำลังใจ เราก็ต้องมีสติของตัวเราเองด้วย ข่าวเรื่องไฮโซโพกจริง ๆ พี่สงกรานต์เขาไม่ได้หยุ่มหยิงกับเรื่องพวกนี้ เขาขยันทำงานมีเป้าหมายชีวิต เรื่องพวกนี้ไม่สามารถดึงความสนใจของเขาได้อยู่แล้วอย่างที่บอกพี่เขาทราบอยู่แล้วว่าเรารู้จักกับพี่พกก่อนที่จะรู้จักกับพี่สงกรานต์อีก เรา hang out พี่เอมมี่รู้ดีที่สุด พี่เขาทราบทุกอย่าง เคยเจอเคย hang out กับคนก่อนๆของพี่นก ดิฉันก็ไปทานข้าวด้วยเสมอ อันนี้กล้าพูดเพราะแมทกับพี่พกสนิทกัน hang out กันมาตลอดอยู่กลุ่มเดียวกันมดดำกล่าว ยอมรับว่าข่าวพี่พกก็สร้างผลกระทบกับแมทเยอะ แต่ที่แมทซีเรียสอันดับหนึ่ง ข้อแรกที่แมทกังวลที่สุด แมทเข้าใจมุมมองของผู้หญิง แมทเป็นห่วงความรู้สึกของผู้หญิงด้วยกัน ตัวเราทำให้คนรอบตัวเราเดือดร้อนอีกแล้ว แมทต้องขอโทษจริงๆ ว่าเราไม่ได้ตั้งใจและยอมรับว่าคิดน้อยเกินไปจริงๆจริงๆแล้วพี่พกมากกว่าเพื่อน เพราะเราคือพี่น้องกันจริงๆ พี่พกเรียกแมทว่าอีเมทนึกออกไหมส่วนที่มีเรื่องเมาส์ว่าแมทกับสงกรานต์เลิกกันนั้น แมทยืนยันว่าไม่ได้เลิกค่ะ ยังคงเหมือนเดิม พี่เขายังคงให้กำลังใจ แมทก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง รู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้เราทำอะไรก็ต้องโตกว่านี้ คิดให้มากกว่านี้ ต้องตั้งสติให้มากกว่านี้ ทุกคนให้กำลังใจคอยช่วยเหลืออยู่ก็จริง แต่เราก็อย่าปล่อยให้ทุกคนมาคอยช่วยเหลือเราไปตลอดไม่ได้ เราต้องตั้งสติของตัวเราเองด้วย เพราะว่าทุกวันนี้แค่กระพริบตาหรือหายใจก็ผิดแล้ว จริงๆนะ แค่กระพริบตาแค่หายใจก็ผิดแล้ว ก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ ก่อนหน้านี้ตลอดมาไม่เคยคิดที่อยากจะทำอะไรที่เป็นข่าวหรือทำให้ใคร เดือดร้อน แต่แค่ขยับนิดเดียวก็เป็นอะไรไม่รู้ เกินคาดเรามากเลย แต่ก็มีประเด็นหรือคำพูดอะไรที่ก็คิดได้เนาะเป็นถึงขนาดนี้เป็นข่าวได้ บางทีเราไม่ได้นึกถึงเลยไง ถามว่ากี่ปีแล้วที่เจออะไรหนักๆ ก็เกือบ 5 ปีได้มั้งคะ ตั้งแต่ปลายปี 2018 จำได้แม่น ปี 2018 โดนกระแสแอนตี้ลงรูปปุ๊บก็โดนว่า ก็ไม่รู้ว่าผ่านอะไรมาได้ยังไง จะว่าอวยตัวเองนิดนึงก็ได้นะ ไม่รู้ว่าอดทนเก่งอะไรขนาดนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ